ไหนๆมาถึงเรื่องของ ยู สิบเจ็ด แล้วนะครับ มาต่อที่ ยู ยี่สิบสาม เลยวุ่นวุ่นนิชิกายะนะครับ คือนิชิกายะมีข่าวมาหลายวันมากจนผมแบบผมสงสัยอะผมก็เลยต้องไปถามว่า เฮ้ย ทำไมมีข่าวยังไม่มี official เลยนะ แต่นิชิกายะมีข่าวว่าจะออกทุกวันทุกวันทุกวัน มีข่าวจะออกทุกวันเลย เออทำไมวะ เออทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะทีนี้ผมก็เลยเสือกเข้าไปถามทางสมาคมมาให้นะครับ เขาบอกว่าจริงๆตอนเนี้ย <laughs> ฟังแล้วอย่าตกใจนะ ตอนนี้กำลังเจรจาเรื่องของการยกเลิกสัญญากันอยู่ <laughs> กำลังเจรจาการยกเลิกสัญญากับนิชิกายะกันอยู่ ไอ้เหี้ยโค้ชมาทำได้แป๊บเดียว จะยกเลิกสัญญาซะแล้ว ประมาณไม่ถึงหนึ่งปีอะ ใช่ป่ะเขาคุมเกมแรกคือแพ้เกษตรศาสตร์ที่โตโน่ยิงอะ ปีหนึ่งป่ะวะ น่าจะประมาณเนี่ยแป๊บเดียวอะไม่นานอะเออ ซึ่ง ตอนเนี้ย เขากำลังดูว่ามันสูญเสียมันเสียหายอะไรมากกัน เขาเขากำลังพิจารณาจะยกสัญญา ไม่รู้จะเร็วในเร็ววันนี้หรือเปล่าในเช้าวันนี้หรือเปล่าหรือว่าแบบพรุ่งนี้ยกเลิกเลยเนี่ยไม่รู้หรือว่า หรือว่ารอจบทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียเราคัดเลือกก่อนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับ ยู ยี่สิบสาม นะครับเอ่อทีนี้เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมถามหลายๆคนมาอ่ะผมถาม ผมถามทีมงานก่อน นิชิกายะถูกเลือกมาจากการ confirm ของอิชิอันนี้พูดพูดได้เลย เพราะว่าเขาบอกว่าอิชิเป็นคนเป็นคนบอกว่าอ่ะมาลองลองทำงานด้วยกันดูนะครับเป็นคนแบบการันอ่ะพูดกันตรงๆก็คือเป็นคนการันตี ถ้าเป็น ถ้าเป็นภาษาการซื้อรถก็คือคนค้ำประกัน <laughs> คนค้ำทำไมไม่ทาครีมกันแดดวะไอ้สัตว์ไม่ใช่คนละค้ำไอ้เออทีนี้เนี่ย เออฝั่งนิชิกายะเนี่ยเขาถูกการันตีมาจากอิชิอิเออพอถูกการันตีมาจากอิชิอิเนี่ยทุกคนก็อ่ะโอเคลองดูก็ได้อิชิอิเป็นคนช่วยกันเลือกนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นเลือกเพราะเพื่อนหรือเปล่าหรืออะไรก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้เนี่ย ผลงานของนิชิกายะเนี่ย คือถ้าพูดกันตามภาษาชาวบ้านคือจันไร <laughs> ไม่ต้องไปดูทรงนะโอ้ยทรงนี่สู้โครเอเชียได้ทรงนี่คู่สู้ ยู เอ อี ได้ไอ้เหี้ยแพ้ ยู เอ อี สองนัดเลยสัตว์เอออุ่นเรื่องอุ่นเครื่องที่บ้านก็แพ้อุ่นเครื่องที่นอกบ้านก็แพ้แพ้ ยู เอ อี สองนัดเลย คือใดๆก็ตามเนี่ยผลงานของนิชิกายะ ไม่เป็นไปตามเป้าในช่วงของการเตรียมทีมไม่ว่าจะเป็นอุ่นเครื่องรายการนั้นรายการนี้ที่โดฮาที่จีนที่เฮียอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ไม่เป็นไปตามเป้าเลย รวมไปถึงอุ่นเครื่องในประเทศด้วยเขาก็เลยไปเริ่มเริ่มสืบสาวราวเรื่องกันมาว่านิชิกายะดีกรีโปรไฟล์เป็นยังไงอ่ะโปรไฟล์โอเคเราเห็นอยู่แล้วว่าเขามี pro license จาก เอ เอฟ ซี อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทางสิงคโปร์ ซึ่งเป็นเพื่อนของใครสักคนในเนี้ยเออ เออเป็นเพื่อนของใครสักคนในเนี้ยนะครับ ก็ พูดมาว่าทำไมถึงเลือกนิชิกายะพูดกลับมาที่ฝั่งฝั่งไทยเอออ่า ผมพูดเป็นชื่อแล้วกันผมพูดเป็นชื่อดีกว่าจะได้อารมณ์ประมาณ อารมณ์ประมาณอ่าฮุนเซนโทรคุยกับนายกอุ้งอิงเราอะ <laughs> อันนี้เป็นหุ่น หุ่นเอ่อเอาสิงคโปร์เป็นชาวสิงคโปร์ท่านหนึ่งแล้วกันชาวสิงคโปร์ท่านหนึ่งก็ถามกลับมาที่ฝั่งไทยว่า ทำไมถึงเลือกนิชิกายะตอนที่สิงคโปร์เลือกเนี่ยเพราะว่าสิงคโปร์ไม่มี choice เอ้า ทำไมเป็นซะอย่างนั้นล่ะ เออ ทำไมทำไมเป็นซะอย่างนั้นล่ะเออเขาบอกสิงคโปร์เขาไม่เอานะ แต่ไทยเอาเขาก็งงกับกับการเลือกนิชิกายะเข้ามาทำยูยี่สิบสามของไทยเหมือนกัน เสร็จปุ๊บฝั่งไทยเนี่ยก็เริ่มแบบเริ่มเริ่มมีแบบเอ๊ะ เริ่มอึกอักอึกอักกับสถานการณ์ก็เลยมานั่งประมวลกันว่าไปถามคนนั้นคนนี้ มีคนไปเจอทีมงานที่ญี่ปุ่น เจ เอฟ เอ เออมีคนไปเจอ เจ เอฟ เอ ถาม เจ เอฟ เอ ว่าเนี่ยนิชิกายะเป็นไง เจ เอฟ เอ บอก เขาไม่ได้อยู่ในสารระบบของโค้ชทีมชาติอยู่แล้ว เอ้าแต่อันนี้ฟังก่อนกูฟังเขาเล่ามา เดี๋ยวจะหาว่ากูเกลียดนิชิกายะกูฟังเขาเล่ามา กูไม่ได้เกลียดเขาเพราะว่ากูไม่รู้จักเขาแล้วกูก็เห็นผลงานเขากูก็รู้สึกว่า มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็ให้โอกาสกันหน่อยกูจะออกตัวตลอดว่ามันยังอุ่นเครื่องอยู่เลยก็ให้โอกาสกันหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวชิงแชมป์เอเชียเราเขาเลือกเขามาว่ากันละกันอะไรเงี้ยเออ เสร็จปุ๊บเนี่ย เอ่อพอมันเริ่มเกิดการสงสัยเกิดขึ้นและผลประกอบกับผลงานห้าเกมที่ไปอุ่นเครื่องมา รวมถึงการแพ้เกษตรศาสตร์ที่เป็นตาบาปให้กับชีวิตของนิชิกายะ <laughs> โดนโตโน่ยิงฟรีคิกโตโน่ติดทีมชาตินะมึงตอนนั้นน่ะคนอวยกันโอ้โหโตโน่ประธานโน่ต้องติดทีมชาติแล้วไอ้สัตว์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยมาถึงตอนเนี้ยวันณวันเนี้ยสามสิบมิถุนายนเนี่ย คือกำลังพิจารณายกเลิกอยู่ว่าอันไหนคุ้มกว่ากันเสียตังค์ไปเลยแล้วยอมเลย แบบมอบเลยคือมึงขุนไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว ตัดไฟแต่ต้นลมไม่ต้องต้นลมตอนนี้มึงตัดไฟแบบยังไงก็เจ็บไอ้สัตว์ไฟมันไหม้บ้านไปครึ่งหลังแล้วไอ้เหี้ย <laughs> ไฟไหม้บ้านอยู่ยี่สิบสามไปครึ่งหลังแล้วเนี่ยเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลย เขาก็เลยมามาเป็นมาเป็นในเวของการพิจารณาแต่ยังไม่ได้ confirm แต่ ก็อีกหนึ่ง ไม่ได้ confirm ไม่ได้หมายความว่าไม่ปลดนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมดูโปรแกรม ยู ยี่สิบสาม แชมป์เอเชียก่อนนะแป๊บเดียวแป๊บเดียว อ๋อกันยายนอ่าช่วงเดือนกันยายนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเดือนกันยาตอนนี้ถ้าสมมติจะปลดตอนนี้มันยังพอมีเวลาให้ โค้ชใครสักคนเนี่ย ถือ เอ่อถือดาบขี่ม้าขาวแล้วถือฟอยล์ดูดม้ามาอะไรอะไม่ เป็นวีรบุรุษขี่ม้าขาวมาช่วยมันยังพอมีเวลาอยู่ อาจจะเป็น อาจจะเป็นสิ้นเดือนนี้ก็ได้คือพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมประกาศปลดแม่งเลยก็รอให้จบสิ้นเดือนก็จะได้เคลียร์เคลียร์เช็คกันไป <laughs> ก็ ก็บอกเลยว่า โอกาสไม่ได้อยู่ค่อนข้างสูงไอ้เหี้ยแค่ขับกลับบ้านอ่ะไอ้สัตว์วันนี้กูนั่งกูเปิดอ่านข่าวมาอ๋อกคเตะอาเซียนอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูอาเซียนแป๊บหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าอาเซียนหรือเปล่าแต่เป้าหมายวันนั้นเขาเขาคุยเรื่องชิงแชมป์เอเชียเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ อ๋อใช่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 เออขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยผมลืมอาเซียนไปเลยว่ะ เตะกลางเดือนนี้ไอ้สัตว์ ไอ้คำว่าพิจารณาการปลดเนี่ยแล้วเตะกลางเดือนนี้กูบอกเลยนะ ชิบหายแน่นอน สมมุติว่าปลดนิชิกายะตอนนี้เดี๋ยวโปรแกรมเนี่ยมันจะมีอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดู ขอบคุณขอบคุณที่ช่วยกันแชร์นะครับบางทีผมก็ลืมลืมบ้างอะไรบ้างนะครับไม่ใช่ลืมหรอกเออไม่ค่อยมีข้อมูลหรอกกูมั่วเองอะโอเคนะ อ่ะ นี่นะครับของเราเนี่ยอยู่กลุ่ม C ร่วมกับเมียนมาและติมอร์เลสเตนะครับคือ <laughs> หมูจัดไอ้สัตว์ หมูจัดคือถ้านิชิกายะแพ้เมียนมากับติมอร์เลสเตไอ้เหี้ยแพ้เกมแรกออกได้เลยไอ้สัตว์ <laughs> กูออกเลยถ้าสมมติว่าปลดตอนนี้เนี่ยกูว่าชิบหายนะเออชิบหายแต่ก็มีข่าวมาเป็นอาทิตย์อ่ะกูงงมากนิชิกายะกลับบ้านไปเยี่ยมแม่อันนี้กูไม่ได้เข้าข้างเขานะเว้ย นิชิกายะกลับบ้านไปเยี่ยมแม่มีข่าวออก <laughs> กูงงมาก คือถ้าดูจากตรงนี้นะดูจากตรงนี้ก่อนดูจากสิ่งที่เห็นเนี่ย ผมว่าเขารอให้จบทัวร์นาเมนต์ไอ้ชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยแล้วเขาค่อยปลด จริง คือมันอารมณ์อารมณ์ประมาณว่าเดี๋ยวรอให้ ให้จบก่อนนะแล้วค่อยว่ากันเอาสมมติว่าสมมติแต่ถ้าสมมติว่า นิชิกายะคือเขาก็กลับมาประชุมเนอะแล้วก็มีข่าวออกทุกวัน ลาออกโดนไล่ออกอะไร <laughs> กูก็ไม่รู้แต่ตอนนี้กูยังไม่เห็นใน official คือกูก็ถาม official อย่างเดียวเพราะว่าถ้าถ้ามันยังไม่ออกแบบอย่างเป็นทางการกูก็ไม่กล้าฟันธงอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวกูผิดอีกกูผิดกูซวยอีกกลายเป็นเดอะซันบ้างกลายเป็นมั่วบ้างอะไรเงี้ย ก็ ไอไอไอที่พิจารณาเนี่ยไอที่พิจารณาเนี่ยไม่รู้ว่าพิจารณา เร็วหรือช้าแต่ถ้าผมผมว่าเป็นการที่ดีถ้าจะเป็นการที่ไม่ดูเหี้ยหรือจันไรจนเกินไปควรจะนะควรจะ ไปปลดหลังจากจบชิงแชมป์อาเซียน เออในเดือนกรกฎาคมนี้แหละ ไม่ใช่แบบโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบโอเอะอะก็รีบปลดรีบปลดอะไรเงี้ยคือยังไม่ได้ทำงานเต็มที่เลยโอเคอุ่นเครื่องแพ้ฮ่องกงเนี่ยนะ แพ้ฮ่องกงที่ธรรมศาสตร์เนี่ยนะมันเตะสี่โมงไอ้เหี้ยมันโอ้โหมันเตะร้อนไอ้สัตว์อ่ะเข้าข้างกันไป <laughs> ฮ่องกงก็ร้อนไอ้เหี้ยเล่นสนามเดียวกันนี่แหละไอ้สัตว์ นักบอลไม่ชินนักบอลซ้อมสี่โมงไอ้เหี้ยให้มันเตะสี่โมงสี่โมงมันยังไม่ถึงสนามซ้อมเลยบางคนอ่ะใช่ป่ะล่ะ อ่ะก็เข้าข้างกันก่อนเข้าข้างก่อนแล้วเดี๋ยวพอจังไรค่อยมาด่ากัน <laughs> ก็มองในภาพนี้แล้วกันเนาะ มองกันในภาพนี้ว่า เรารู้สึกได้ว่ามันไม่ควรจะต้องแยกทางนะตอนเนี้ยไม่ควรจริงๆนะ มันไม่มีหรอกที่ไหนที่จะแบบว่าพอจะเข้าทัวร์นาเมนต์แล้วอะแล้วปลดโค้ชแบบแบบทันทีอะมันเคยมีญี่ปุ่นครั้งหนึ่งตอนนิชิโนะมาทำแทนไอ้ ไอ้โค้ชบอสเนียโค้ชเซอร์เบียเขาอะเออผมจำชื่อโค้ช เขาไม่ได้อะชื่อโค้ชเขาแบบเรียกยากๆหน่อย แล้วนิชิโนะเขามาทำก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มหนึ่งเดือนแต่อันนั้นมันคือหนึ่งเดือนเว้ย อันนี้มันคือถ้านับจนถึงตอนนี้ก็สิบห้าวันไอ้สัตว์ โค้ชเทวดามั้งจะทำให้เป็นแชมป์อาเซียนอ่ะเพราะเนี่ย ก็ถ้าพูดกันตรงนี้เลยนะตามนี้เลยไม่ควร ไม่ควรปลดไม่ควรรีบปลดตอนนี้คือรอให้จบชิงแชมป์อาเซียนก่อนก็ได้แล้วค่อยมาว่ากัน กับกับในในผลการแข่งขันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราวัดกันที่เรื่องของผลงานไม่ใช่หรอ เพราะว่าผลงานเนี่ยผลงานที่ไม่ใช่ผลงานแบบแบบ ฉาบฉวยอุ่นคงอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยไม่ใช่ผลงานแบบนั้นเราวัดกันที่ผลงานใน official ก็ชิงแชมป์ชิงแชมป์อาเซียน ก็ถือว่าเป็นผลงานใน official เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าสมมุติว่านิชิกายะเขาทำได้เนี่ยวันเกมแรกของไทยเนี่ยจะเจอกับติมอร์เลสเต วันที่สิบเก้าโอ้โหมีเวลาสิบเก้าวันเนี่ย <laughs> ไทยเจอติมอร์เลสเตสิบเก้าแล้วก็ เจอพม่ายี่สิบสองนะครับ ก็ บอกเลยว่าผมว่ามันไม่ยากขนาดนั้นน่ะเออไม่ยากขนาดนั้นจริงๆแล้วก็ แล้วก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูแบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูห่วยขนาดนั้นนะครับก็รอดูแล้วกันสำหรับทีมชุดนี้ว่าไปแข่งขันที่อินโดนีเซียเนี่ยจะดีมากน้อยขนาดไหนผมไม่ได้เป็นกำลังใจให้กับนิชิกายะ แล้วผมก็ไม่ได้เกลียดเขาจนถึงขั้นแบบมึงจะต้องออกไปตอนนี้ไอสัตว์ไอเซนเซ มึงจะต้องออกไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ผมไม่ได้แบบ เอ่อแอนตี้เขาขนาดนั้นผมแค่รู้สึกว่าเขาก็พยายามทำหน้าที่ของเขานะครับต่อให้จะเก่งไม่เก่งนั่นก็คืออีกเรื่องนึงแต่ว่าเขาก็พยายามทำหน้าที่ของเขาแต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยเราค่อยมาวิจารณ์กันอีกทีนึงกับกับวิธีการนะครับตอนนี้นิชิกายะเนี่ยบางคนบางกลุ่มก็ support นะครับคนบางกลุ่มก็ support หมายความว่า ก็เป็นทรงที่เราไม่ค่อยได้เห็นนะอ่ะอย่างเช่นตอนโดฮาครับย้อนกลับไปตอนโดฮาครับวันที่เจอ ยู เอ อี นัดที่สองเจออะไรวะเจอกาตาร์ใช่ป่ะแล้วก็นัดที่สามเจอโครเอเชียเนี่ยตอน ตอน โดฮาครับเนี่ยผมว่าทรงเขาดีอยู่นะทรงเขาดีหมายความว่าก็ไอเฮียเล่นแล้วมี pressing มึง เออนักบอลไทยขี้เกียจจะตายนิชิกายะทำ pressing อะไรเงี้ย ก็ผมว่ามันก็ดีวันเจอโครเอเชียเนี่ยเราแพ้เรื่องแรงซึ่งมันมันปกติอยู่แล้วเออมันปกติอยู่ของนักเตะไทยเวลาเจอแข็งแข็งโป๊กๆอย่างเงี้ยเขาแพ้เรื่องแรงอยู่แล้ว ส่วนวันเจอ ยู เอ อี วันแรกก็แพ้เพราะมั่วไอ้เหี้ยเออโดนลูกมั่วเข้าไปก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะเนี่ย สิ่งนี้มันก็เลยมันเลยกลายเป็นว่า ถ้าพูดกันตามตรงผมว่าทรงมันไม่ได้ทุเรศทุลังขนาดนั้น อ่ะอย่างน้อยเขาก็ปั้นชานนท์ทำมา ติดทีมชาติชุดใหญ่ <laughs> มันไม่ได้ทุเรศขนาดนั้น แต่เพียงแค่เดี๋ยวพอแข่งจริงๆแบบหมายถึงว่าแข่งทัวร์นาเมนต์อ่ะชิงแชมป์อาเซียนจริงๆแล้วเนี่ย ความทุเรศหรือความดีเนี่ยมันจะไปวัดกันในทัวร์นาเมนต์นี้แหละนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์วิจารณ์กันละกันตอนนั้นนะครับแต่ว่าพอตอนนี้ผมว่าควรจะให้เขาทำงานไปก่อนแล้วถ้าสมมติว่าเขานิชิกายะเขาไปทำทีมแล้วได้แชมป์อาเซียน คุณไม่มีสิทธิ์ในการปฏิเสธผลงานของเขานะครับ เออเหมือนเอเมอร์สันปาเรล่าทำอ่ะ ไอสัตว์จำได้ป่ะ เออวันเจอออสเตรเลียเออเอเมอร์สันปาเรล่าทำ ยู ยี่สิบใช่ป่ะที่ประตู ยู ยี่สิบแม่งรับลอดดากอ่ะ <laughs> แล้วเข้าชิงกับอินโดใช่ป่ะเออเข้าชิงกับอินโดอ่ะนั่นแหละก็ทรงเดียวกันแหละไอ้เหี้ยก็คืออารมณ์ประมาณว่าก็กูทำตามเป้าแล้วอะทรงดีไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะผมว่าเราอดทนสักนิดครับอย่าเพิ่งปลดตอนนี้เลยเออผมว่าอันนี้ผมเห็นด้วยนะ คือใจเย็นๆกับกับอะไรแบบนี้หน่อยโปรไฟล์ของนิชิกายะมันถูกมันคลุมเครือมาตลอดด้วยแต่มึงไม่มีเวลาที่จะเปลี่ยนแล้วแล้วมึงไม่เอามึงต้องไม่เอามาตั้งแต่แรก ไม่ใช่แบบอยู่ๆมึงเอาวันนี้กูเอาเอาวันนี้กูเอาใช้ไปสักห้าเดือนไอสัตว์ไม่เอามันไม่ได้เหี้ยเออ ก็เขาไม่เน้นอาเซียนแต่ผู้ใหญ่เอาอาเซียนเฮ้ย อย่างนี้ I am ตินกูบอกก่อนว่า ยู ยี่สิบสามเนี่ยเราเน้นอาเซียนได้นะอันนี้กูมองในภาพนี้ก่อน คือมันจะเป็นการต่อยอดไปจนถึงทีมชุดใหญ่นะ ชุดใหญ่อะเราไม่เน้นอาเซียนได้กูเข้าใจเพราะว่าเราเบื่อกับแชมป์อาเซียนแล้วถูกปะแต่ว่าชุดเล็กอะจำเป็นเว้ยจำเป็นเพื่อสร้างความมั่นใจมึงลองคิดจินตนาการก็ได้ว่ามึงผูกปีแพ้เวียดนามมาตลอดตั้งแต่ชุดสิบหก สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสามจนมาถึงชุดใหญ่อะ พลังใจของการที่มันต่อยอดขึ้นมามันจะประสบความสำเร็จขนาดไหน เราไม่มีนักเตะอันนี้พูดจากฝั่งไทยบ้าง เราไม่มีนักเตะคนไหนที่ไม่ประสบความสำเร็จในอาเซียนที่เป็นยอดนักเตะนะ มุ้ยก็ได้แชมป์อาเซียนนะเออแต่อาจจะได้ช้าหน่อยได้ปีสองพันสิบ สิบแปดเอ้ยสิบหกเออมุ้ยอาจจะได้ช้าหน่อยแต่มุ้ยก็ได้แชมป์อาเซียนเจอุ้ม ชับปุยหรือใครก็ได้อดิศักดิ์ไกรสอนหรือว่าอ่ะตอนนี้มึงคิดว่าใครคือสุดยอดตำนานของฟุตบอลไทยอ่ะ ผมว่ามีน้อยมากอ่ะมีไม่กี่คนที่ไม่ได้แชมป์อาเซียนอ่ะยกตัวอย่างดัสกรทองเหลาเขาไม่ได้แชมป์อาเซียนเอ๊ะหรือได้วะ ไม่ได้เออดัสกรทองเหลาน่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าเขาอยู่ในช่วงลูปจันไรของทีมชาติไทยพอดี สิ่งเหล่านี้มันบ่งบอกเลยว่าการจะเป็นนักเตะที่ดีเนี่ย หรือว่าจะเป็นยอดนักเตะเนี่ยแชมป์ระดับภูมิภาคเนี่ยมันต้องได้แล้วมันต้องได้แต่เด็ก โอเคชุดใหญ่เราไม่จำเป็นละชุดใหญ่ผมผมเห็นด้วยกับทุกๆคนเลยว่า แชมป์อาเซียนช่างมันเถอะไอ้สัตว์มันแบบ แม่งถ้วยน้ำจิ้มไอ้เหี้ยเตะกันตายห่าพอดีสัตว์อะไรเงี้ยเอาเนี่ยเราเห็นด้วย ผมก็รู้สึกว่าเบื่อแล้วแชมป์อาเซียน แต่กลับกันอ่ะชุดเล็กๆเนี่ยชุดเด็กๆที่มันอยู่ในเจนใกล้ๆกันเนี่ยถ้ามึงไม่ข่มมันตั้งแต่อาเซียนอ่ะมึงจะไปข่มมันตอนโตเหรอมันเป็นไปไม่ได้ไงเออ รีซอร์ได้ป่าวะ รีซอร์ผมว่าน่าจะได้นะรีซอร์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ารีซอร์ได้หรือเปล่าแต่ดัสกรนะไม่น่าได้เออเออรีซอร์ไม่ได้ใช่ป่ะเออรีซอร์ก็ไม่ได้นะครับก็นี่คือสิ่งที่ สิ่งที่เรามองกันในภาพนี้นะครับว่าการจะชุดเล็กๆของเราเนี่ยควรจะควรจะได้แชมป์อาเซียนครับควรจะควรจะเป็นแชมป์อาเซียนไว้ครับ แล้วชุดใหญ่เราค่อยช่างมันก็ได้เราเอาชุด B ไปเล่นก็ได้มองในภาพนี้ก่อนเออรีซอร์เคยบอกว่าไม่เคยได้เออน่าจะใช่น่าจะใช่นะครับ ก็ ทรงนี้แหละครับมองในภาพนี้แล้วกันว่า เราต้องได้แชมป์อาเซียนในชุดเล็กถึงถึงแม้ว่าจะบอกว่าเฮ้ยเราไม่อยากได้แล้วเราเบื่อแล้วเรา เราปล่อยไปเถอะอาเซียนอะไรเงี้ยผมว่าชุดเล็กมันไม่ได้ครับ ผมถามมาแล้วเขาบอกว่ามีมีแผนจะปลดอ่ะทีนี้มาต่อที่เต็งเต็งโค้ชเลยเต็งเต็งทำอะไรเองอะไรเงี้ยไม่ใช่ เต็งโค้ชคนใหม่ก็อ่ะผมพูดชื่อให้ อันดับแรกเลยครับประธานเทคนิคของเราครับแอนโทนีฮัสซันนะครับผม ตอนนี้เป็น Technical Director ให้กับฟุตบอลไทยนะครับโหทำงานจริงจังมาก Daddy ฮัสซันแบบผมไปดูแกเนียบมากแกแบบเจอมาดแกโอ้ยิ้มแย้มแจ่มใสเนียบมากนะครับ อาจจะ อาจจะไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจแต่ทรงนี้ผู้หญิงไทยเข้าหาแน่ครับทรง Daddy อีกคนหนึ่งคือพี่วังที่เป็นข่าวบ่อยๆมากนะครับพี่วังก็มีข่าวว่าจะมาทำทีม ยู ยี่สิบสาม ด้วย ผมถามทางสมาคมมาเขาบอกว่าเป็นไปได้หมด เขาบอกเป็นไปได้หมด เขาบอกว่าเป็นไปได้หมดเพราะว่าอยู่ที่เงื่อนไขการเจรจาครับถ้าสมมติว่าอ่าสมมติในภาพนี้ก่อนว่าท่านนิชิกายะโดนปลดแล้วเอาโค้ชคนใหม่มาก็อยู่ที่ว่าเจรจายังไงฮัสซันเป็นคนสมาคมอยู่แล้วตอนนี้รับเงินเดือนอยู่แล้วก็อาจจะมาทำชุดนี้แบบขัดตาทัพไปก่อนไม่ไม่แน่ในอนาคตพี่วังอาจจะต้องมาเจรจากันใหม่ว่าจะยังไงหรือถ้าเป็นพี่โก้หรือจะยังไงก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่คนจะมองผมมองผมมองในภาพนี้ก่อนว่าตอนนี้มันยังไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันยังไม่เกิดขึ้นสมาคมเขาก็พูดว่ามันยังไม่เกิดขึ้นนะพี่พอไม่เกิดขึ้นทุกอย่างเป็นไปได้หมดมองในภาพนี้ครับเออ